เดี๋ยวไปคุยกับฉายแสงมวยเด็ด789นิดหนึ่งนะครับผมฉายแสงสวัสดีสวัสดี
ดีครับ
โอ้โห วันนี้
ครับ
หมัดพิฆาต
ครับ
หมัดไหนนะหมัดไหน
ฮุกขวาครับ
โอ้โหจังหวะถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้หมัดนี้นี่มันเกมมันเป็นยังไง
แย่ครับก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
แย่ทำไมถึงแย่
ก็น้องเขาก็มีหมัดเหมือนกันครับก็ต่างคนต่างมีครับ
อ๋อ เออเออเออ
เขาพลาดตัวของเราก่อนครับ
โอ้ยคือเราได้นับ
ใช่ครับ
นี่มันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
ใช่ครับดีใจครับ
นะ เขาบอกว่าเขาโดนหมัดเดียวจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับหมัดเดียวหมัดเดียวเลยครับ
หมัดเดียวแบบหมัดเดียวนี่เงินหายวับไปเป็นแสนๆเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มีโอกาสเขาอยากจะแก้มือใหม่
ก็ได้ครับ
ได้ไหม
ได้แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่เสี่ยโบ๊ทแล้วกันเนาะ
ครับ
นะมวยยังคู่ขี้สูสีกันอยู่เพียงแต่ว่ามันใครพลาดใครร่วงใครพลาดใครหล่นนะเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
หมัดน้องเขาหนักไหมเห็นหน้าหงายเงือบหงายเงือบอยู่
ก็มีสะดุ้งครับ
นะ
ผมก็ บล็อกหมัดไม่ดีครับการ์ดตกตลอดแล้วต้อง
อ๋อ
ไป ฝึกใหม่ให้การ์ด
จุดไหนต้องแก้ไขมี
ครับเวลาต่อยก็ชอบตกครับ
อ๋อ อ๋อ พอตกปุ๊บนี่ก็
ก็โดนแล้วหน้าหงายหลายครั้งเลยครับ
จังหวะยกสี่โดนศอกลูกนั้นเป็นไง
โดนศอกก็โดนเข้า
เข้าเต็มไหมตอนนั้น
แถว แถวนี้ครับเต็มเต็มครับ
โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่ามาไม่เต็มเหนียวนี่
มีสิทธิ์ได้ครับมีสิทธิ์พลิกน็อกได้ครับ
อาจจะร่วงได้ใช่ไหม โอ้โหนะฮะนี่ถือว่าเป็นการฟิตซ้อมที่ดีเนาะ
ครับ ครับผม
เอาล่ะครับผมวันนี้แจ้งเกิดนี่ใช่ไหมแพ้มากี่ครั้งถามตรงๆเลย
แจ้งเกิดได้แล้ว ครับ สามไฟต์ครับ
3 ไฟต์ติดแล้วเอาล่ะครับมันต้องมีวันของเราเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
มันไม่ใช่มีแต่วันพระนะ
ใช่ครับ
มันต้องมีวันเนนวันโกนด้วยแหละ
ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> เอา อายุเท่าไหร่แล้วอายุ
อายุ17ปีครับ
17 ปีจังหวัดไหน
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
เอ้าบอกพี่น้องชาวกล้วยไข่หน่อยวันนี้แจ้งเกิดได้แล้วเนี่ยเอ้า
ก็วันนี้ผมทำสำเร็จครับขอบคุณพี่น้องชาวกำแพงเพชรแล้วก็ FC ทุกท่านนะวันนี้ผมชนะได้แล้วครับ
มีคาใจไหมกับใครอ่ะ3 ไฟที่ผ่านมาเนี่ยที่แพ้
ไม่มีครับแล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัด
อ๋อแล้วแต่ผมจะพิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
27ก็ได้26ก็ได้
เอาละครับ
ตาม ต่ำสุดก็26ครับ
อ่ะต่ำสุด 126นะเอาละครับผมอ่ะยินดีด้วยนะยินดีด้วยยินดีด้วย
6ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ยินดีด้วย
ครับ
แจ้งเกิดได้แล้วแจ้งเกิดได้แล้ว แจ้งเกิดได้แล้ว
ได้ครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศคร่าวๆครับ ของหลังเกมผ่านครับทุกวันนี้ใช่ครับน้องเตรียมเกมเต็มแผนมาดีครับ